สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยนะคะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทาง NBT South กดหมายเลข 11 และหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้ก็คือรับชมในรูปแบบของออนไลน์ผ่านเพจ Facebook ของ NBT PHUKET THAILAND ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ แน่นอนว่าเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของความคึกคัก หลังจากที่เข้าสู่ช่วงของปีใหม่นะคะ ความคึกคักที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งอันดามันบ้านเรา รวมไปถึงจังหวัดภูเก็ตก็อย่างที่เห็นนะคะ มีการประชาสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับรูปแบบของการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ตอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะทำให้เหล่าบรรดาชาวบ้านอย่างเราๆนะคะ หรือว่าเหล่าบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าการบริการโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจการบริการต่างๆ มากมาย ก็เริ่มยิ้มออกนะคะ มีเงินเริ่มไหลมานะคะ สร้างระบบเศรษฐกิจทางการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนได้หลายพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันเองนะคะ อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งเรื่องที่เราก็นิ่งนอนใจไม่ได้ และเราก็การ์ดตกไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือมาตรการเรื่องของการเฝ้าระวัง และก็คุมเข้มเกี่ยวกับการป้องกันโควิด-19 เพราะแน่นอนนะคะว่ามาตรการนี้ประเทศไทยของเราก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้รับการยกย่องจากทั้งองค์การอนามัยโลกนะคะ ให้เป็นประเทศที่มีการจัดการวัคซีน รวมไปถึงกระบวนการจัดการกับสถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมาได้ดีที่สุด และยังเป็นอันดับที่1นะคะ ในรูปแบบของการฟื้นตัวในอันดับ1ของโลกจาก 184 ประเทศด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ แต่ในเมื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้โควิดถึงแม้จะคลี่คลาย แต่ก็ยังไม่หมดไปจากโลกนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแล้ว มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมาย และล่าสุดก็มีประเด็นข่าวว่า 8 มกราคมนี้ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ก็จะเริ่มเปิดเมือง เราก็จะเตรียมความพร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วย มาตรการเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างไร หรือแม้ในขณะนี้เรามีนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆ ที่เข้ามาถาโถมท่องเที่ยวบ้านเรามากเหลือเกิน ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข หรือว่าในส่วนของฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อย่างสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต มีมาตรการอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ นั่นก็คือแพทย์หญิงเหมือนแพรบุญล้อมนะคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตที่จะพูดคุยกับคุณหมอแน่นอนว่าในช่วงปีใหม่ คึกคักมากก่อนจะปีใหม่ด้วยซ้ำสำหรับจังหวัดภูเก็ตเรานะคะเราจะเห็นมีการพูดถึงการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวหลายคนแบบภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอั้นเต็มที่โควิด3ปีเต็มๆกับการเปิดประเทศแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาถามคุณหมอก่อนว่าสถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้ของจังหวัดภูเก็ตเราเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องของโควิด -19
ค่ะของจังหวัดภูเก็ตเองนะคะช่วงนี้จริงๆแล้วสถานการณ์ของการติดเชื้อนะคะก็
ค่ะ
เป็นไปในทิศทางที่ไม่น่ากังวลนะคะ
อืมค่ะ
เราจะเก็บข้อมูลการ ตอนนี้เราก็จะมีการรายงานATK กับ PCR อยู่บ้างนะคะในระบบก็จะเห็นว่าตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตกลายเป็นโรคประจำถิ่น 1 ตุลาคม
ค่ะ ค่ะ
2565 ที่ผ่านมานะคะ ก็ จำนวนผู้ป่วยณปัจจุบันก็ของเดือนธันวาคมนะคะที่ปลายเดือนก็ถือว่า มีจำนวนที่น้อยลงกว่าเดือนช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ ผู้ที่ เป็นโควิด ATK บวก
ค่ะ
ที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลตามระบบก็อยู่ที่ประมาณ 20 รายต่อวันนะคะแล้วก็
อืม
มีกลุ่มที่จะต้อง นอนโรงพยาบาล
ค่ะ
นะคะทำ ATK กับ
ค่ะ
PCR เป็นบวกต้องนอนโรงพยาบาลก็เฉลี่ยวันละ 2-5 ราย
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ที่เรายังมีการเก็บสถิติกันอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนใหญ่ผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 จะเป็นกลุ่มไหนยังไงเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอหรือว่าคละเคล้ากันไปคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้กลุ่มที่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปอดอักเสบ
ค่ะ
หรือเสียชีวิตนะคะของระดับประเทศนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดของณปลายธันวานะคะของประเทศก็จะมีกลุ่มที่เป็นปอดอักเสบประมาณ500กว่าราย
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่300กว่ารายซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่ม608อย่างที่เราทราบกันนะคะก็คือ
ค่ะค่ะ อ๋อ
ผู้สูงอายุที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปแล้วโดยที่แล้วก็กลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง7 กลุ่มโรคนะคะ
ผู้สูงอายุ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ กลุ่มที่ต้อง นอนโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
อ๋อ
หรือได้รับไม่ครบ
ไม่ครบโดสอะไรอย่างงี้
โดส หรือว่า ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้น
ค่ะ
หรือเข็มกระตุ้นที่ฉีดไปเนี่ย ฉีดมานานเกินกว่า3เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถามคุณหมอตรงๆนะปัจจุบันพูดถึงสถานการณ์โควิด -19 มันน่ากลัวไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะช่วงหลังนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ คนในพื้นที่ในประเทศเรานะคะได้รับวัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทำให้ ตอนที่เป็นเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยอาการที่ติดส่วนใหญ่ก็จะไม่รุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มีการติดกันประปรายในแต่ละพื้นที่นะคะแต่ก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม
ถ้าได้รับวัคซีนมาแล้วนะคะก็จะ
ค่ะ
ไม่แสดงอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเหมือนเป็นไข้หวัดค่ะ
นะคะ ค่ะเรื่องของมาตรการต่างๆใน จังหวัดภูเก็ตเราหรือว่าในประเทศของเรานะคะก็แน่นอนว่าเรื่องของการให้บริการการฉีดวัคซีนน่าจะเป็นนโยบายหลักๆในช่วงแรกๆนะคะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่อย่างนี้นะคะคุณหมอยังมองว่าการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ฉีดวัคซีนณปัจจุบันยังมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องการมีภูมิต้านทานเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหลักเลย
ค่ะ
นะคะภูมิต้านทานหลักๆตอนนี้ก็ได้มาจากการฉีดวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งก็ยังมีความสำคัญและมีความจำเป็นตอนนี้ทาง
อืม
กระทรวงเองก็ รณรงค์นะคะ
ค่ะ
ให้มาฉีดให้คนไทยทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วอย่างน้อย4เข็ม
4เข็มเลยเนาะอืม
นะคะหรือถ้าเข็มสุดท้ายเนี่ยห่างไปเกิน 4-6 เดือน
ค่ะ
ก็ควรที่จะกระตุ้น
อ๋อ
นะคะเพื่อให้ภูมิต้านทานเรา
ค่ะ
อยู่ในระดับที่สามารถทำให้ ลดความรุนแรงของโรคแล้วก็ลดการเสียชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เน้นย้ำมากในกลุ่ม
ค่ะ
608 นะคะ
อ๋อในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องของณปัจจุบันถ้าประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเข็มที่3เข้าสู่เข็มที่4ใช่ไหมคะบางท่านก็เข็มที่4อย่างที่คุณหมอบอกระยะห่างจากเข็มล่าสุดที่เราจะฉีดในเข็มกระตุ้นต่อไปก็คือ
ทุก 4-6 เดือน
ทุก 4-6 เดือน
ได้เลยค่ะ
นะคะถ้าเราพ้นบางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ฉีดเข็ม5มาแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะสามารถที่จะฉีดเข็มต่อไปได้ไหมคะถ้าระยะห่างขนาดนั้น
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะปกติทุกวันนี้ถ้าเกิน6เดือนแล้ว
ค่ะ
ฉีดกระตุ้นได้เลยนะคะแล้วก็เน้นย้ำมากๆกลุ่ม 608 ที่ถ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปรับเชื้อมาแล้วมีอาการที่รุนแรงกว่าคนหนุ่มสาวคนปกติใช่ค่ะ
อ๋อ เรา ปกตินะ นะคะในขณะเดียวกันตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการให้บริการการฉีดวัคซีนเราเริ่มขยับอายุน้อยลง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะขยับตั้งแต่เด็กเล็กเลย
6 เดือนเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ6เดือนไปจนถึง4ขวบไหมคะคุณหมอหรือ5 ขวบนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ลักษณะวัคซีนก็จะเป็นกลุ่ม6เดือนถึงน้อยกว่า5ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่ม5ถึง11ปี
ค่ะ
แล้วก็กลุ่ม12 ปีขึ้นไปใช่ค่ะ
หลังจากนั้น นะคะตอนนี้ในระดับเด็กเล็กเนี่ยมีการเข้ามารับวัคซีนมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเราเอง
ก็ คือตอนนี้ถ้าบอกตรงๆเลยก็กลุ่มที่เป็นเด็กเล็กนะคะเข้ามาฉีดค่อนข้างน้อย
ค่ะ ค่ะ ยังน้อยอยู่
น้อยมากเลยค่ะก็
ค่ะค่ะ
ถ้าข้อมูลระดับประเทศเราก็จะเห็นว่า กลุ่มเด็กที่อายุน้อยกว่า18 ปี
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยโอกาสที่จะเป็นปอดอักเสบ
ค่ะ อ๋อ
คือมีอาการรุนแรงหรือว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็จะเยอะกว่ากลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนนะคะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะ เชิญชวน
ค่ะ
เหมือนกันนะคะว่า
ค่ะค่ะ
ในกลุ่มเด็กที่อายุตั้งแต่6เดือนขึ้นไป
ค่ะ
สามารถเข้ามารับวัคซีนได้
ค่ะ
นะคะเพื่อป้องกันการเป็นโรครุนแรงนะคะ
ค่ะซึ่งในขณะนี้เรามีการให้บริการกันอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยก็จะเปิดฉีดทุกโรงพยาบาลรัฐนะคะก็จะเป็นอำเภอเมืองก็จะเป็นโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
อา วชิระภูเก็ต
นะคะที่ ตึกหลวงพ่อแช่มชั้น 1
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดฉีดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแต่ก็จะมีตารางว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่กับเด็กโตจะฉีดทุกวันนะคะแต่ว่าเด็กเล็กก็จะเป็นน่าจะเป็นวัน
อืม ค่ะ เด็กเล็ก มีการจัดตารางการฉีดสำหรับเด็กอยู่
ใช่มีตารางน่าจะเป็นอังคารกับ
ค่ะ
พฤหัส
ก็ลองเข้าไปสอบถามกันได้เนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ของวชิระภูเก็ตก็จะมีวัคซีนสำเร็จรูปอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
LAAB นะคะ
คืออะไรคะ
ก็จะเป็น วัคซีนที่ออกฤทธิ์ทันทีเราจะให้ในกลุ่มที่ภูมิต้านทานต่ำหมายถึงว่ากลุ่มนี้ถ้าได้วัคซีนปกติแล้วร่างกายอาจจะสร้างภูมิต้านทานได้ไม่มากไม่สูงพอก็จะให้ฉีด
ค่ะ อ๋อ
LAB ซึ่งก็จะเป็นวัคซีนสำเร็จรูปฉีดแล้วภูมิก็จะสูงขึ้นทันที
ค่ะ เราจะทราบได้ยังไงคะคุณหมอสำหรับเคสกลุ่มเหล่านี้
ก็จะเป็นกลุ่มที่เข้าโรงพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะปรึกษาคุณหมอได้
อ๋อ ค่ะ
ก็หลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นไตวายเรื้อรัง
คนที่เป็นภูมิแพ้บ่อยๆหรือเปล่าคะหรือยังไงอ๋อคนละเคสอืม
แม่จะเป็น ใช่ จะเป็นกลุ่มภูมิต้านทานต่ำอย่างเช่น กินยากดภูมิต้านทานอยู่นะคะหรือเป็นโรคมะเร็งให้ยาเคมีบำบัดอยู่หรือว่าเป็นกลุ่มไตวายที่ต้องล้างไตอยู่จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็ปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็มีวัคซีนเฉพาะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มด้วยเหมือนกันที่มาดูแลเรื่องของโควิดโดยตรงค่ะ
ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็โรงพยาบาลฉลองนะคะอำเภอเมืองก็จะมีเปิดฉีดเหมือนกันแล้วก็ถลางก็จะเป็นโรงพยาบาลถลาง
ค่ะ อืม ถลาง
โซนกระทู้ก็จะเป็นโรงพยาบาลป่าตองค่ะ
ป่าตอง ค่ะกระจายกันอยู่ทุกพื้นที่แล้วสำหรับเด็กเล็กนะคะจริงๆก็ต้องบอกผู้ปกครองอะเนาะอาจจะเป็นความกังวลของผู้ปกครองไหมคะคุณหมอถึงจะไม่ได้พาลูกเล็กมาฉีดเอ๊ะกังวลว่าลูกจะ
ใช่ค่ะ ใช่
เกิดการแพ้ไหมอะไรยังไงส่วนใหญ่เท่าที่ฉีดมาเด็กๆหนูๆเรามีอาการผลข้างเคียงยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
จริงๆทุกวันนี้วัคซีนโควิด -19 ถูกฉีดออกไปปริมาณเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผลข้างเคียงถือว่าน้อยมากนะคะถ้า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นผลข้างเคียงช่วงระยะเฉียบพลันไม่กี่วันนะคะ
ค่ะ
อาจจะเจ็บตรงบริเวณที่ฉีดมีไข้ปวดเมื่อยเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอาการแบบนั้น
ค่ะ อา ค่ะก็ไม่ต่างกันกับผู้ใหญ่โดยทั่วไปเนาะแต่แค่เป็นเพียงเด็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต่างกับการฉีดวัคซีนทั่วๆไป
ประมาณนั้น ค่ะ
ที่เด็กจะต้องได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะอันนี้โดยภาพรวมในขณะนี้สถิติโดยรวมถ้าพูดถึงจังหวัดภูเก็ตเราลงทะเบียนผ่านภูเก็ตต้องชนะ .com
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเรามีการเก็บสถิติมากน้อยขนาดไหนคะณปัจจุบันเรามีผู้ฉีดวัคซีนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงคะคุณหมอตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้จากข้อมูลนะคะก็ ของภูเก็ตนี่ฉีดวัคซีนเข็มที่1กับ2ค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ
เข็มที่1ตอนนี้ฉีดไปประมาณ 95%
95% แล้ว
เข็มที่2 91% นะคะ
ก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
ก็แต่จริงๆควรจะเท่ากันเนาะ <laughs>
ต่อเนื่องนะต้องเท่ากันใช่อาจจะมีหลงเหลือยังไม่มาครบค่ะ
ใช่ อาจจะเป็นช่วงแรกอาจจะเป็นคน ต่างจังหวัดเข้ามาฉีดแล้วอาจจะกลับไป
ค่ะ กลับไป
ใช่ก็อาจจะมีส่วนนะคะแล้วก็เข็มที่3อยู่ที่ประมาณ
ภูมิลำเนาตัวเองอาจจะเป็นไปได้
60%
ค่ะ
ส่วนเข็มที่4อยู่ที่ 40% นะคะก็เลยอยากจะ
อ๋อ
คือทุกวันนี้เนี่ยอยากจะให้คนไทยนะคะได้ฉีดอย่างน้อย4เข็มขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่า4เข็มเนี่ยแน่นอนลด ความรุนแรง
ลดความรุนแรงใช่ค่ะ
ได้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะลดความรุนแรงกับลดการเสียชีวิต
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
เราพูดถึงโดยภาพรวมของคนในประเทศแล้ว
ค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากที่รัฐบาลประกาศปึ้งขึ้นมาเปิดประเทศของเราจังหวัดภูเก็ตเราเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการเดินทางเข้ามาสู่การท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของสาธารณสุขในพื้นที่เรามีการเตรียมความพร้อมในการรับมือมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ค่ะ ก็ จริงๆภูเก็ตเอง รับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ 1 ตุลาคมก็จะเห็นว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ เราผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก่อนเนาะ
ใช่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่ปีที่แล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีความเตรียมพร้อมทางด้านสาธารณสุขก็คือเราตั้งรับไว้ตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีทีมแพทย์ทีมพยาบาล
ค่ะ
ทีมสหวิชาชีพที่พร้อมที่จะให้การดูแล
ค่ะ
ตอนนี้เรามีเตียงที่ รองรับเพียงพอนะคะเพราะว่าผู้ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลก็จะเหลือแค่กลุ่มที่เป็นปอดอักเสบหรือมีอาการรุนแรงซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ลดลงไปมากหลังจากที่เราได้รับวัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแล้วเราก็มีเวชภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ที่ต้องใช้ในการป้องกันหรือการดูแล
ค่ะ
เพียงพอเรามียาที่ต้องใช้ในการรักษาทั้งในรูปแบบยากินยาฉีดที่เพียงพอค่ะก็จะเห็นว่าจนถึงวันนี้หลังปีใหม่ไปแล้วนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ความพร้อมในการดูแล ผู้ป่วย
ค่ะ
ก็ยังถือว่าดีมากค่ะคนที่อาการเล็กน้อยจำเป็นต้องทานยาก็จะได้ยาทุกราย
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เรามีการลงเข้าไปสำรวจพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆไหมคะว่ามีการเก็บข้อมูลมากน้อยขนาดไหนในการที่จะดูว่านักท่องเที่ยวเราเนี่ยมีการตรวจพบเจอโควิดหรือการเข้ามาสู่ประเทศของเรามากน้อยขนาดไหนคะในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะให้แต่ละโรงพยาบาลรัฐช่วยสุ่มตรวจ
ค่ะ
นะคะก็คือถ้ามีนักท่องเที่ยวที่มีอาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าไปใช้บริการนะคะก็จะให้ตรวจ
ค่ะ
RT-PCR ส่ง
ค่ะ
ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งเขาก็จะได้เอาไป
ค่ะ
ติดตามไปมอนิเตอร์
ค่ะ
ว่าตอนนี้ ลักษณะของสายพันธุ์
ประมาณไหน
ประมาณไหนเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง
มาจากที่ไหนเป็นสาเหตุอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะบอกได้ว่า
อืม
ต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้อยู่ในพื้นที่เองหรือว่ามาจากต่างประเทศเราก็จะติดตามแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มอนิเตอร์อยู่อะค่ะ
ค่ะกระบวนการการรักษากันต่อไปใช่ไหมคะตอนนี้ต้องยอมรับว่าเรามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวหลายชาติมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะคละเคล้ากันไปนะคะเต็มหน้าหาดกันไปหมดเลยทีเดียวแต่ประเด็นกระแสเนี่ยตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันสำหรับคือเราเปิดอ้ารับอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยนะคะรวมไปถึงชาติอื่นๆที่จะเราต้อนรับอยู่ในขณะนี้นะคะนั่นก็คือประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
มา8 มกราเนี่ยก็บอกแล้วเขาดีเดย์เลยก็จะเข้าสู่ประเทศไทยของเราแต่จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนก็มีการเดินทางไปประเทศอื่นๆแล้วบ้างเหมือนกันนะคะแต่สำหรับประเทศไทยของเราเขาบอก8
ค่ะ
มกราคมในส่วนของมาตรการต่างๆแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ยินกระแสข่าวอยู่เหมือนกันว่าเราก็ไม่ได้มีการจะมีการจำกัดมาตรการซึ่งจะแตกต่างกับนักท่องเที่ยวชาติอื่นหรือไม่อันนี้เราไม่มีมาตรการเราใช้กรณีเดียวกันกับทุกๆชาติถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เน้นว่าปฏิบัติเท่าเทียมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในทุกเชื้อชาติเลยที่จะเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย
ค่ะ กรณีเวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยเราเขาต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นชาติใด
ค่ะ ค่ะ ก็จากที่ประชุมของระดับประเทศระดับกระทรวงเมื่อวานนะคะตอนนี้ก็ประกาศออกมาแล้วว่านักท่องเที่ยวไม่ว่าจะสัญชาติไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยจะต้องโชว์ผลการฉีดวัคซีนนะคะมีวัคซีน
ค่ะ
certification
อือฮึ
อย่างน้อย2เข็มขึ้นไป
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ที่ฉีดมาแล้วอย่างน้อย14วันค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างที่ร้องขอนะคะก็ขอความร่วมมือว่าถ้ามีอาการทางเดินหายใจก็ให้เลื่อนการเดินทางไปก่อนค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายโควิด -19 ก็จะร้องขอในกลุ่มที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแล้วเมื่อกับประเทศปลายทางเขาร้องขอผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ATK หรือ RT-PCR
อ๋อ
กลุ่มนี้จะต้องซื้อประกันสุขภาพมาด้วย
ส่งกลับมาให้เราด้วยหลังจากที่เขากลับบ้านไปอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือกลุ่มที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยเราดูแค่ผลวัคซีนนะคะ
ค่ะ อ๋อผลวัคซีนอย่างเดียว
แต่ใช่แต่ว่าเวลานักท่องเที่ยวกลุ่มที่เดินทางขาออกแล้ว
เดินทาง จะออกไปประเทศเขาค่ะ
ใช่แล้วประเทศปลายทางเกิดร้องขอว่าจะต้องมีผล
ค่ะ
RT-PCR หรือ ATK ก่อนเข้าประเทศปลายทาง
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้เราจะให้ซื้อวัคซีนซื้อประกันสุขภาพมาด้วยที่ครอบคลุมโควิดเพื่อที่ถ้าเกิดบังเอิญเขาตรวจโควิดก่อนออก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วผลเป็นบวกเนี่ยจะได้ไม่
ผลเป็นบวกขึ้นมา กระทบต่อไป
ระบบสาธารณสุขของไทยใช
อ๋อ่ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเพราะว่าในห้วงที่เขามาเนี่ยในช่วงของมีคำถามว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรื่องของการที่จะเข้ามาแน่นอนเอ๊ะอาจจะมีมาตรการเรื่องของการตรวจโควิดก่อน2
ใช่ค่ะ ค่ะ
48ชั่วโมงอันนี้เขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมคะสำหรับการที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนอกเหนือจากการฉีดวัคซีน
ค่ะค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ร้องขอผลเลยเราขอแค่ว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มหรือว่าถ้าคุณฉีดไม่ครบแต่ก็ต้องมีหลักฐานการติดเชื้ออย่างน้อย1 ครั้ง
ค่ะค่ะ การฉีดวัคซีนอย่างเดียว อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงที่เกินระยะเวลา
ของการฉีดวัคซีนอะนะแล้วก็เผอิญบางคนอาจจะมีการติดโควิดมาก่อน
แพร่เชื้อแล้วใช่ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ก็ถ้าติดโควิดมาแล้วหายแล้วระยะเวลากี่วันกี่เดือนถึงเขาจะสามารถเข้าสู่การท่องเที่ยวได้
ค่ะ อันนี้จะเป็น 7-90 วันค่ะ
ค่ะ
โดยที่เขาต้องมีใบรับรองแพทย์จากต้นทางว่าเคยติดเชื้อแล้วนะแล้วก็หายแล้ว
ค่ะ หายแล้วประมาณ3เดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 90 วัน
นะ 90 วันก็ประมาณ3เดือนนะคะก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเราได้นะคะแน่นอนว่ามาตรการต่างๆมากมายในขณะนี้นะคะเราก็อาจจะต้องมีการคุมเข้มกันต่อไปสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขมีความหนักใจอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มากขึ้นไหมคะหรือว่ามีสิ่งไหนที่จะต้องมีการระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอ
ค่ะคือตอนนี้เราก็จะเน้นย้ำให้คนในประเทศเรานะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ประกอบธุรกิจหรือว่าเป็นด่านหน้าที่ต้องรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เราอยากให้ คนไทยเองนะคะได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะอย่างน้อย4เข็มขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
หรือว่าเข็มสุดท้ายเนี่ยห่างไปไม่เกิน 4-6 เดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องรักษามาตรการป้องกันการรับเชื้อติดเชื้อค่ะก็คือ DMHT ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการ ต้องเว้นระยะห่างถ้าไม่พยายามเข้าไปในที่แออัด
ค่ะ
ต้องสวมหน้ากากถ้าเราไปในที่ที่แออัด
ค่ะ
หรือที่เป็นระบบปิดอะค่ะนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ถ้ามีอาการไม่สบายก็ตรวจ ATK เอง
ค่ะ
ถ้าไม่สบายก็ควรจะแยกตัวอย่างน้อย5วัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่คือมาตรการที่เรามักจะคุ้นเคยโดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะที่เราเรียกกันว่าการ์ดอย่าตกนะคะก็ยังคงตอนนี้ยังคงตั้งการ์ดอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะการ์ดอย่าตก ควรที่จะตั้งการ์ดอยู่เหมือนเดิมนะคะใช่มีภูมิต้านทานที่ดีก็ด้วยการฉีดวัคซีน
ไว้ตลอด เนาะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากนะคะ
อือฮึ ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะในส่วนของเหล่าบรรดาผู้ประกอบการ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเรามีมาตรการไม่ว่าจะเป็นการเปิดประเทศมาตั้งแต่ช่วงต้นนะคุณผู้ชมนะก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขยับมาจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเราก็มีการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มาเที่ยวนะคะก็คือโครงการชาหรือชาพลัส
ค่ะ ค่ะ
ให้กับเหล่าบรรดาผู้ประกอบการณปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเปิดประเทศแล้วคลี่คลายกันแล้วเปิดอ้าแขนแบบเต็มที่เลยชาหรือชาพลัสยังคงอยู่กับเราไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ในส่วนของโรงแรมเองก็ยังคงมีมาตรฐานชาพลัสซึ่งก็จะเป็น
ค่ะ
มาตรฐานการ ในด้านสาธารณสุข
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ค่ะ
การดูแลแขกนะคะก็ยังคงมีอยู่
ค่ะ ไม่อยู่
ส่วนหนึ่งก็เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยถ้าเลือกพักในโรงแรมที่มีชาพลัสก็จะมั่นใจถึง
อ๋อ
ระบบการป้องกันการควบคุมโรคติดต่อโควิด
ค่ะ
-19 ได้ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะย้อนไปถามหน่อยตั้งแต่โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มานะคะแล้วก็ประสบการณ์
ค่ะ
ที่เราพบเจอนะคะกับสถานการณ์โควิด -19 ให้อะไรกับในส่วนของระบบสาธารณสุขของเราบ้าง
โอ้จริงๆต้องถือว่า มันเป็น วิกฤตที่เป็นเหมือนเป็นโอกาสให้เราได้ให้ทั้งสาธารณสุขเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ภาคีเครือข่ายอื่นนะคะ
ค่ะ
ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะคะ
อือฮึอือฮึ
ได้ทำงานร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ระบบการ ตั้งรับ
ค่ะ
ในการ ดูแลควบคุม
ค่ะ
นะคะโรคติดต่อที่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่เคยพบการระบาดขนาดนี้มาก่อน 100 ปีมีครั้งนะคะเราก็ได้เกิดการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ เกิดองค์ความรู้ ใหม่ๆนะคะในการทั้งในการควบคุมป้องกันโรคนะคะแล้วก็ทั้งในการ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลรักษา
อือฮึ
นะคะบางอย่างก็อาจจะเป็นมาตรการหรือเป็นการเรียนรู้ที่เรา ได้เรียนรู้กันขึ้นเองทั้งภายในจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็ในระดับประเทศเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอผลการดำเนินงานออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
ของนานาชาตินะคะว่าเราเกิดองค์ความรู้แล้วก็จัดการโควิด
อา ค่ะ
-19 ได้ดี
นะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือด้วยความ ร่วมมือร่วมใจกันของทุกๆคนเลยค่ะก็ทั้งภาครัฐเอกชน
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมทั้งประชาชน
ค่ะ
ในประเทศเราด้วยนะคะ
ทุกภาคส่วนเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามานะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องใหม่เป็นวิกฤตก็จริงแต่วิกฤตที่คุณหมอบอกก็คือมันส่งผลสู่โอกาสในการที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะ
และร่วมกันแก้ปัญหาด้วย
ใช่ในหลายๆเรื่องเลยนะคะไม่ได้เฉพาะแบบเชิงสาธารณสุขอย่างเดียวเพราะก็จะเห็นว่าทางด้านเศรษฐกิจของประเทศเองเราก็ได้พยายามร่วมกันผลักดัน
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วก็เกิด นวัตกรรมหรือหลายๆอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องด้านการท่องเที่ยวที่เป็นเครื่องจักรหลักของจังหวัดภูเก็ตเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นะคะในขณะเดียวกันในขณะนี้เขาบอกว่าหลายๆท่านที่อาจจะเป็นผู้ป่วยนะแล้วก็ติดเชื้อโควิด -19 นะคะเขาสามารถจะใช้สิทธิ์แน่นอนการรักษานะคะยังคงมีกระบวนการการรักษาใช้สิทธิ์ได้เหมือนก่อนหน้านี้ไหมคะคุณหมอหรือว่าเอ๊ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เป็นแล้ว
อืมค่ะ
จ่ายตังค์เองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีกระแสก่อนหน้านี้เข้ามาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้จริงๆแล้วโควิดถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นก็เหมือนโรคทั่วไป
ค่ะ
ก็ตามสิทธิ์เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะคะเพราะว่าคนไทยทุกคนก็จะมีสิทธิ์
ค่ะ 30 บาท
30 บาทประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไป ที่โรงพยาบาลรัฐก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสิทธิ์อื่นที่จะเป็นเบิกจ่ายตรงประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ต่างกับโรคอื่นนะคะแล้วก็กรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินรุนแรงก็เข้าไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ก่อนแล้วก็จะเกิดระบบส่งต่อ
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
กันตามมาก็คือเหมือนเป็นโควิดก็เป็นโรคหนึ่งที่เราดูแลตามปกติเลยค่ะ
ค่ะ กรณีที่เป็นหลายๆท่านที่อาจจะไปมีเคสผู้ป่วยที่เป็นโควิดที่รุนแรงส่วนใหญ่เป็นลักษณะประมาณไหนยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ รุนแรงส่วนใหญ่โควิดรุนแรงก็คือจะมีปอดบวมปอดอักเสบ
อ๋อแบบฉับพลันอย่างงี้
ก็จะ ไข้สูงหายใจเร็วหายใจเหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกซิเจนในเลือดต่ำ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือถ้าเขาใช้สิทธิ์ประกันสังคม
ค่ะ
นะคะในรูปแบบของสิทธิประกันสังคม UCEP อย่างเงี้ยนะคะเขาสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์โรงพยาบาลไหนกันก่อนก็ได้
ค่ะค่ะ ก็คือ UCEP เนี่ยใช้ได้ทุกโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการเจ็บป่วยรุนแรงที่จะต้องเข้าไปรับการดูแลฉุกเฉินก่อนใช่
ค่ะ รักษาเป็นด่วน ค่ะ
ก็จะเข้าที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดก่อนนะคะแล้วก็
อ๋อ
โรงพยาบาลที่รับดูแลเนี่ยก็จะจัดการ
ค่ะ
ช่วยดูแลก่อนใน 72 ชั่วโมงแรก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดการส่งต่อตามสิทธิการรักษาต่อค่ะ
อ๋อนะคะนั่นหมายความว่าในกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
นะก็สามารถจะใช้บริการไปรักษาได้
ไป โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อน
ด่วนๆนะคะให้ปลอดภัยกันก่อนหลังจากนั้นก็จะจัดส่งตามสิทธิ์การรักษาโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นคือกระบวนการนะคะแต่จริงๆก็ไม่อยากจะให้ไม่อยากจะให้ใช้สิทธิ์อะเนาะเพราะการใช้สิทธิ์ก็คือส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่อาจจะต้องรักษากันต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะคุณหมอคะถ้าย้อนมาถามนิดหนึ่งสิ่งที่จำเป็นอย่างที่บอกในขณะนี้เราเปิดประเทศเราเปิดบ้านและเราก็พร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้า มาตรการต่างๆสิ่งสำคัญก็คือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรามีบริการอยากให้คุณหมอย้ำให้อีกสักนิดนึงเรามีบริการในทุกพื้นที่เราแบ่งเป็นรุ่นๆกันอยู่ใช่ไหมคะรุ่นเด็กเล็กสุดจนถึง4ขวบ5ขวบตอนนี้เรามีบริการกันอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ อ๋อก็ ลงตอนนี้วัคซีนโควิด -19 นะคะบริการฉีดทุกโรงพยาบาลรัฐนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ตก็จะมี4โรงพยาบาลนะคะคือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโรงพยาบาลฉลองโรงพยาบาลถลางแล้วก็โรงพยาบาลป่าตองค่ะโดยที่ใน
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มเด็กเล็กที่อายุ6เดือนขึ้นไปจนถึงน้อยกว่า5ปีนะคะก็จะมีฉีดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตช่วงบ่ายของวันอังคารกับพฤหัสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาคารหลวงพ่อแช่มนะคะแล้วก็ถ้าของโรงพยาบาลถลางกับโรงพยาบาลถลางเขาจะฉีดทุกวันอังคารอยู่แล้วนะคะแล้วก็โรงพยาบาลฉลองจะฉีดทุกวันอังคารที่2ถึง4ของเดือน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลป่าตองในเด็กเล็กเนี่ยจะฉีดทุกวัน พฤหัสตอนเช้า
ค่ะ อ๋อนะคะกระจายกันอยู่ทุกพื้นที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สะดวกที่ไหนคุณก็ไปใช้สิทธิ์ของคุณ
ใช่ค่ะ
ในพื้นที่นั้น
ก็โดยปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะ
ๆค่ะ
walk in เข้าไปถามได้ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเปิดบริการส่วนเด็กนี่อาจจะจัดเป็นช่วงเวลาก็อาจจะโทรไปติดต่อสอบถามล่วงหน้าก็ได้ค่ะ
ค่ะ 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 สำหรับบางคนที่อาจจะยังคงคิดอย่างนี้ค่ะคุณหมอเข็มแล้วโอ๊ยตอนนี้ก็ซาแล้วคลี่คลายแล้วมันไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ
ฉีดแค่นี้ก็พอคุณหมอคิดยังไงคะ
<laughs> ก็อย่างที่ทางกระทรวงเขาเน้นย้ำนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เราโควิด -19 เนี่ยมันยัง กระจายอยู่เป็นหย่อมๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยค่อนข้างจะติดกันง่ายนะคะแล้วตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือให้ทุกคนเนี่ยมีภูมิต้านทานในระดับที่เพียงพอที่จะป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระดับภูมิต้านทานเนี่ยก็จะลดลงหลังฉีด4 เดือนขึ้นไป
ค่ะ อ้อ นะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าความเสี่ยงของคุณก็จะมีมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะที่จะมีอาการที่รุนแรง
นะคะ หลายคนบอกโอ้โหฉันรอดมาได้ทุกซีซั่นแต่ซีซั่นนี้อาจจะไม่รอดก็ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณหมอแล้วก็ในส่วนของทีมงานทางด้านสาธารณสุขเองนะคะก็ยังคงที่จะฝากมาประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องเลยว่าเข็มกระตุ้นยังคงมีความจำเป็นต่อทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดเข็มล่าสุดของคุณห่างมา 4-6 เดือนแล้วอย่านิ่งนอนใจค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เข็มที่1เข็มที่2เข็มที่3เข็มที่4หรือแม้ทั้งเข็มที่5ยังคงจำเป็นในการป้องกันลดความรุนแรงของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณหมอทิ้งท้ายค่ะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะก็คือโควิด -19 นะคะก็ยังคงเป็นโรคที่ยังอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การติดโควิด -19 นี้ก็ ที่เรากังวลก็คือมีอาการที่รุนแรงหรือการเสียชีวิตนะคะการที่จะป้องกันเหตุนี้ได้
ค่ะ
ทุกคนก็จะต้องมีภูมิต้านทานที่มีระดับเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเน้นย้ำนะคะให้ทุกคนนะคะ ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ อย่างน้อย 4 เข็มขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงต้องมีมาตรการที่ป้องกันการรับเชื้อหรือการติดต่อเชื้ออยู่นะคะ นั่นก็คือมาตรการ DMHT นะคะ
ค่ะ
D distancing นะคะก็คือเว้นระยะไม่ไปในที่แออัดนะคะ
อือฮึ
M ก็คือmask นะคะก็คือการสวมหน้ากากเวลาเราไปที่สาธารณะหรือเข้าไปในห้องปิดนะคะห้องที่เป็นระบบปิดการถ่ายเทอากาศไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ H ก็ hand ก็คือ hand washing ก็คือล้างมือ
ล้างมือบ่อยๆ
สม่ำเสมอนะคะโดยเฉพาะ ยิ่งเวลาที่จะใช้มือเนี่ยมาสัมผัสใบหน้าแถวตาจมูกปากนะคะก็เป็นทางเข้าของการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
แล้วก็ T ก็คือ test ถ้าเรามีอาการไม่สบายก็ควรจะตรวจ ATK
ค่ะ
ถ้าไม่สบายก็แยกตัว
ค่ะ
นะคะไม่ทานข้าวร่วมกับคนอื่นไม่ไปที่สาธารณะสัก 5 วันนะคะ
ค่ะ นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เรายังคงต้องดำเนินกันต่อไปนะคะคุ้นชินกันแล้วปฏิบัติกันต่อไปค่ะถึงแม้ว่าในส่วนของสาธารณสุขในพื้นที่ของเราจะมีความเข้มแข็งมากน้อยขนาดไหนแต่มันจะลดความรุนแรงแล้วก็ลดการทำงานหนักของทุกๆฝ่ายได้ด้วยตัวของทุกท่านเองนะคะเรามาสร้างเกราะป้องกันด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งก็คือการ์ดอย่าตกฝากกันไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะในการที่จะดูแลประเทศของเราเพราะเราจะเดินไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาธารณสุขนะคะกระทรวงสาธารณสุขเองหรือแม้ทั้งเรื่องของระบบทางด้านเศรษฐกิจที่เรายังคงต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอีกนับไม่ถ้วนจากนี้ไปค่ะวันนี้ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับแขกรับเชิญของเรานะคะแพทย์หญิงเหมือนแพรบุญล้อมรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ขอบคุณมากค่ะ
และก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการและพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ